ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
ปฏิบัติเนี่ยก็ ตอนแรกที่เข้ามา ฟังทางหลวงพ่อสอศักดิ์ครั้งแรกครับที่ เอ่อ ที่วัดโสการามแล้วก็ไปนิมนต์ท่าน มา ที่ทำงานเพราะที่ทำงานก็จะมีการนิมนต์ครูบาอาจารย์มาเทศน์ ก็ก็มานานพอสมควรนะครับก็มากกว่าสิบปีแล้ว แต่ว่าพอจริงๆแล้วเมื่อก่อนก็ปฏิบัติกันไปเรื่อยครับอย่างที่ว่าก็นั่งสมาธิ ตาม เส้นทางของตัวเอง แล้วก็ พอ เจอหลวงพ่อสอศักดิ์ ท่านมาเทศน์แล้วก็ได้มีการแชร์มีการพูดคุยก็จะเป็นลักษณะของการ เริ่มที่จะมีการพูดคุยสอบถามแล้วก็ ส่งคลิปทาง YouTube ก็จะมีผู้ที่เข้ามารับฟังเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามารับฟังก็จะ สรุปว่าจะมีตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็เดินผ่านเส้นทางมา แล้วก็ก็มีบางท่านเช่นป๋าจอกเขาก็จะผ่านไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ เขาก็จะถึงจุดจุดหนึ่งแล้วล่ะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะ บอกคนข้างหลังได้ว่าอ๋อเส้นทางนี้ มันเป็นยังไงไปเจอแบบนี้มาแต่จริงพอมันจะมีความหลากหลายของคน ปฏิบัติอย่างที่พระอาจารย์บอกมีครูบาอาจารย์ท่านนี้มีครูบาอาจารย์ท่านนี้มีท่านนี้ปุ๊บแต่สุดท้ายปลายทางมันก็อยู่ เส้นทางเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าพอถึงขั้นที่สูงสูงไปปุ๊บเนี่ย ก็อย่างที่ เอ่อป๋าจอกเขาก็เจอว่า อ่าแล้วจะยังไงต่อเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่อง ผู้รู้ ทิ้งผู้รู้เดี๋ยวให้ป๋าจอกแชร์อีกสักครั้งนะ
กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกรูปนะครับ คือเรื่องนี้เออตอนที่ ผมพบผู้รู้แล้วผมหลงอยู่ในตัวผู้รู้เนี่ย ก็ประมาณปีกว่านะครับ คือผู้รู้เนี่ยเขาผุดขึ้นมากลางหน้าอกนะครับขณะที่ ผมกำลังจะดื่มกาแฟ วางแก้วกาแฟลง แล้วก็ลากเก้าอี้เข้ามาเพื่อจะนั่ง พอจะก้มจะไปลากเก้าอี้เข้ามาเนี่ยตัวผู้รู้ก็ผุดเข้ามาอยู่ตรงกลางหน้าอกเป็นเหมือน ลมวิ่งเข้ามากลางหน้าอก เราก็บอกเนี่ยไปหาเขาตรงไหน เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่มานานแล้วอยู่ตั้งแต่เกิดแล้ว ไม่ต้องไปหาที่อื่นดูตรงนี้ที่เดียวเนี่ยรู้หมดแหละคุณทำอะไรเนี่ยที่มืดที่แจ้งผมรู้คุณหมดนะเขาบอกเขาเขารู้รู้เราหมดนะ นะฮะไม่ว่าคุณจะทำอะไรตรงไหนอ่ะผมรู้หมดผมว่าเอ้ย นี่คืออะไรก็คุยเขาบอกว่าเขานี่ไงผู้รู้ไงหรือที่เรียกอีกอย่างว่าจิตเดิมจิตแท้อ๋อนี่เหรอแล้วทุกอย่างที่ผมคิดอยู่วันนั้นน่ะมันก็หล่นหายไปหมด กาแฟก็ยังไม่ได้กินขนก็ลุกสู้อ๋อนี่ผู้รู้เหรอเป็นแบบนี้เองเหรออ๋อนี่เหรอคือตัวผู้รู้ ตั้งแต่นั้นก็เริ่มละเริ่มรู้เริ่มรู้เริ่มอยากจะให้คนอื่นรู้เหมือนเราแล้ว ว่าเราเนี่ยพบผู้รู้แล้วนะ เพราะว่าสมัยที่เรียนครูสมาธิเนี่ยหาผู้รู้มาเรียนครูสมาธิกับหลวงพ่อวิริยังเนี่ยหลวงพ่อยังจะให้ถามเสมอว่าตอนนั่งสมาธิถามว่าใครคือผู้รู้เนี่ยผมก็ถามตอนนั่งสมาธิก็ถามแต่ก็หาไม่เจอ เรียนตั้งแต่ปีห้าแปด นะครับ พอจบเสร็จเลยเสร็จปุ๊บมารู้เห็นตัวผู้รู้จริงๆตอนปีหกหก เห็นตัวผู้รู้เมื่อวันที่ยี่สิบหก เมษายนสองห้าหกหกนะครับ เจอเจอตัวผู้รู้เจอขณะเจอตัวผู้รู้เนี่ยผมว่าผมก็เริ่มมีสติมาตลอดทำอะไรก็มีสติรู้สึกตัวนะครับ นะครับก็เจอตัวผู้รู้พอเจอตัวผู้รู้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ รู้สึกว่าเราก็ดีใจแล้วว่าเจอตัวผู้รู้ พอเสร็จตรงปุ๊บเนี่ยไปอีกสักระยะหนึ่ง สักวันที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกหกผู้รู้ว่าเขาแยกกายแยกจิตให้เห็น ให้เห็นแบบเป็นแบบเหมือนเหมือนตาเนื้อเลยให้เห็นเพราะว่า มันจะมีกายกายหนึ่งอะแยกออกจากจากจาก จากตัวจากตัวผมตรงเนี้ยแยกไปทางขวา รูปร่างนั้นเหมือนตัวผมเป๊ะทุกอย่างเพียงแต่ไม่มีร่างกายนั่นเองเป็นเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเหมือนรูปรูปร่างรูปหนึ่งเป็นเหมือนเงาอ่ะพูดง่ายเป็นเหมือนเงาเขาบอกนั่นแหละเขาตัวจริง ไอ้กายตัวเนี้ยที่นั่งอยู่เนี่ยตัวปลอมผมบอกเฮ้ยใช่เหรอ บอกใช่เนี่ยไม่ลองไปดูหรอกตรงนั้นน่ะมาดูเขานี่ดูเขาก็รู้แล้วผมก็กลัวว่าเขาจะไม่เข้าร่างกลัวเขาจะไปเลย เขาบอกเดี๋ยวกลับเขาบอกว่าดูให้ดูให้ไอ้กายเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรานะเป็นแค่ธาตุอาศัยนะที่อาศัยนั่นเองแต่เขาของจริงอ่ะคือคือด้านขวามือคือเป็นรูปที่ให้เห็นเขาบอกเนี่ยเขาน่ะคือของจริง พอเสร็จปุ๊บพอจะเขาจะกลับเข้าร่างเขาก็ รวมวูบเป็นเป็นเหมือนเหมือนลมเหมือน เหมือนหัวไม้ขีดอ่ะเล็กๆอ่ะวิ่งเข้ามาปึ๊บเป็นเหมือนลมวิ่งเข้ามาแทงตรงกลางหน้าอกผมก็รู้ว่าอ๋อเขาอยู่คือผมตอนทำสมาธิอ่ะผมก็จะมีฐานอยู่กลางหน้าอกของผมอยู่แล้วแล้วก็วิ่งเข้ามาแต่นี้ก็ยิ่งทำให้เรา กระหิ่มยิ้มย่องใหญ่เลยว่าโอ้ยฉันน่ะรู้เว้ย รู้แล้วแล้วตัวผู้รู้เนี่ยเขาก็พยายามสามารถบางครั้งก็คุยกับเราได้เขาก็รู้หมดจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยเขารู้หมดเขา สามารถบอกเราได้หมดงานการที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเนี่ยมันสมมติงานพวกนี้จะเข้ามาเนี่ยเขาจะบอกเราว่ามีงานป่าไม้สามเรื่อง มีงานเสาสองเรื่องปุ๊บรู้เรื่องหมดเลยนะผมก็ยิ่งเอ้ยใช่เหรอพอวันรุ่งขึ้นไปที่โต๊ะทำงานปุ๊บงานป่าไม้วางอยู่สามเรื่องเรื่องเสาโทรคมวางอยู่สองเรื่องผมบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้เลยเนี่ย แล้วทำให้เรายิ่งหลงเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ อ่าประมาณช่วงกุมภากุมภา ผมก็กำลังทำงานบ้านจะรีดผ้าอยู่เสร็จแล้วเนี่ย คลิปของคลิปของพระอาจารย์สรศักดิ์เด้งขึ้นมา ครับเด้งขึ้นมาผมก็เลยลองเปิดฟังกับวัดอโศก ท่านก็บอกว่าให้มีสติตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนทำอะไรก็รู้รู้ทุกอย่างเฮ้ย เฮ้ยองค์นี้เทศเหมือนเหมือนเราเลยเราก็ทำอยู่ เราก็นั่งอยู่ก็ก็รู้เฉยๆรู้ไปรู้ไปเฉยๆ ผมก็ฟังฟังจบปุ๊บตอนนั้นพระอาจารย์สรศักดิ์เนี่ยเทศในขณะที่ว่าก่อนฉันข้าวตอนเช้า ก็ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบสี่นาที พอฟังจบปุ๊บผมก็จะติดตามหาช่องอื่นหา YouTube หาคนอื่นตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักชื่อหรอกก็เห็นนั่นเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆหาไปแต่ก็หาไม่เจอเพราะว่าพระอาจารย์สรศักดิ์ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยออกคลิปมาเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าเออทำคล้ายๆเราเลยเราก็ตั้งแต่ตื่นนอนมีสติตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนสมาธิก็ไม่นั่งแล้วนั่งก็ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก่อนนอน ก่อนนอนกับ ตื่นนอนแค่นั้นเพราะเมื่อก่อนก็ทำสมาธิมาเยอะนะครับทำสมาธิจริงแล้วแล้วก็หลงไปทั้งวันนะครับ นั่นแหละตอนหลังผมก็เลิกแล้วมีสติพอมีสติปุ๊บก็หลงอยู่ตัวสติพอมาเจอพระอาจารย์สรศักดิ์ประเทศที่ ที โอ ที เมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาสองห้าหกเจ็ดประธานบอกเรื่องที่จอกเนี่ย ผมจะนิมนต์พระอาจารย์สรศักดิ์มาเทศนะ ผมไปเจอที่วัดอโศกผมบอกเอ้ยนิมนต์เลยเทศดีองค์เนี้ยมาเลยขอเรื่องสติอย่างเดียวเนี่ย ทำท้าทำตามท่านได้นะง่ายมากเลยง่ายง่ายง่ายกว่าที่ผมทำอีกอืมเพราะว่าให้มีสติรู้รู้อย่างเดียวเนี่ย แล้วพอพออาจารย์สรศักดิ์มาเทศเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ก็ได้คุยมีโอกาสได้คุยได้รับรองท่านดูแลท่านก็คุยเรื่องก็ยังเอาความโง่ของตัวเองเนี่ยไปอวดฉลาดกับท่านอีกว่าผู้รู้เนี่ยเขารู้หมดนะอาจารย์ก็บอกใช่เขารู้นะเขารู้รู้ทั้งหมดนะรู้เฉย พอคุยไปคุยไปอาจารย์บอกเฮ้ยโยมหลงรู้นะเนี่ย ผู้รู้ผู้หลงนะ โอ้ย แต่ว่าผู้รู้จริงเขารู้อิสระไอ้คำว่ารู้อิสระเนี่ยผมไม่เคยได้ยินมันก็แทงปี๊ดเข้ามาในใจเลยทำไมเราเป็นผู้รู้ผู้หลงอ่ะ หาว่าเราหลงรู้เอ๊ะเราก็ว่าเรารู้อยู่นะนะแต่ตัวเองโง่ยังไม่รู้ตอนนั้นนะครับ พอก็ไม่ได้คิดอะไรตอนเช้าคุยเสร็จปุ๊บพระอาจารย์เลยเทศพอพอเทศเสร็จปุ๊บก็มาส่งพระอาจารย์ที่รถพระอาจารย์ก็ไขกระจกออกมาบอกว่าโยมไปดูดีๆนะโยมมาไกลแล้วนะ โยมต้องไปหาดูนะ ผู้รู้อ่ะรู้จริงๆเขารู้อิสระนะแต่โยมเนี่ยยังยังรู้ยังหลงอยู่นะผู้รู้ผู้หลงอยู่นะโยมไปดูดีเอ้ยย้ำอีกแล้ว ผู้รู้คือผู้รู้ที่อิสระแล้วมันรู้อิสระมันเป็นยังไงเราก็ไม่เคยเห็นเราก็ไม่เคยได้ยินพ่อแม่ครูอาจารย์ตรงไหนพูดเลย ผมก็เลยตั้งแต่วันที่ห้าตุลาสองห้าเจ็ดผมก็เลย มองเข้าไปตรงกลางหน้าอกหาหาที่หาในกายนั่นแหละมันต้องอยู่ในนี้แหละไม่ได้อยู่ข้างนอกแน่ ก็เดินหาเลยพระอาจารย์ไปแล้วผมก็เดินเดินจากที่ส่งอาจารย์ไปที่รถหาผู้รู้ผู้หลงหาอยู่เนี่ยผมหาตั้งแต่วันที่ห้าตุลาแล้วผมมาเจอจิตที่เป็นอิสระวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด ขณะนั้นประมาณตีสามสี่สิบห้าวันที่สิบสี่ ผมตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บจะเข้าห้องน้ำแปรงฟันก็มองไปกลางหน้าอกก่อนก่อนที่จะลุกจากเตียง แล้วพอพอมองไปปุ๊บเนี่ยจิตมันหมุน คือข้างในเนี่ยมันหมุนหมุนมันเหมือนเหมือนลมหมุนผมว่าเราเป็นโรคหูในน้ำไอ้หูไอ้นี่นะโรคหูไอ้น้ำในหูไม่เท่ากันหรือเปล่านะครับก็เอะใจนะแต่ก็ไม่เป็นไรลุกไปแปรงฟันยิ่งพอลุกเดินไปมันก็หมุนหนักเข้าไปอีกหมุนหมุนจนผมแปรงฟันไม่ได้ผมต้องกลับมาตอนนี้ว่าผมเนี่ย ปฏิบัติเนี่ยตาม สูตรของพระอาจารย์ชัยแดนอยู่ที่ลำปางวัดสามัคคีวิญญารามเรื่องว่าให้ระลึกระลึกรู้ที่ตรงกลางหน้าอกนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยพอจิตมันหมุนหนักเข้าหนักเข้าผมก็เหมือนได้ยินเสียงพ่อแม่ครูอาจารย์บอกว่าจิตถ้าตัวโยกตัวโคงหรือตัวหมุนให้รีบหาที่นั่ง จิตมันจะรวมลงเป็นสมาธิหาใหญ่ พอผมได้ยินแค่นี้ผมก็กลับไปนั่งที่เตียงนอน นะครับพอไปนั่งเสร็จปุ๊บผมก็นั่งสมาธิขัดสมาธิสมาธิยังยังยังไม่เรียบร้อยเลยมันหมุนหนักหมุนแบบแบบเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าที่หมุนสะบัดผ้าให้แห้งโอ้ผมเป็นว่าอุ้ย อะไรเนี่ยทำไมหมุนจังเขาก็ไม่พูดเขาก็หมุนอย่างเดียวหมุนหมุนจนผมหายใจเข้าไปเขาก็ตีออกพอลมเข้าไปก็ดันขึ้นลงไปที่ผมบอกเอาวะตายเป็นตาย หรือในใจกูยอมตายนั่งสมาธิตายดีกว่านอนตายวะก็นั่งดูเขาหมุน พอเขาหมุนได้ที่ปุ๊บเนี่ยเขามีกำลังเขาสุดเขาแล้วเนี่ยเขาก็ดีดตัวเลยครับดีดตั้งตั้งแต่ ตรงกลางตรงอกวิ่งขึ้นมาลำคอทะลุมาตรงกลางกระหม่อมผ่านท้ายทอยมาเราปันตอนรู้สึกว่ามีลมวิ่งปุ๊บมากลางกระหม่อมแล้วก็หลุดขึ้นพอหลุดออกจากกลางกระหม่อมเขาก็บอกว่าเขาเป็นจิตที่อิสระนะโอ้คำนี้อิสระแล้วก็เขาบอกเขาจบแล้วเขาไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาก็ดีดดีดรูปมากองหนึ่ง ดีดเวทนาสัญญาสังขารมากองหนึ่งแล้วดีดตัวผู้รู้กับวิญญาณเนี่ยมาอยู่ในกองหนึ่งแล้วดีดมาสามกองเนี่ยเขาให้ผมพิจารณาว่าเนี่ย มันไม่ใช่ของเรากายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ผมก็ยังไปว่าเฮ้ยว่าเฮ้ยใช่เหรอ นิมิตหรือเปล่านิมิตมาหลอกหรือเปล่าเพราะมีครูบาอาจารย์เคยบอกว่าระวังนะนิมิตน่ะมันตัวดีเลยตัวหลอกเลยนะจะหลอกเรานะเออผมก็ไม่เชื่อตอนตีประมาณสักตีสามตีห้าประมาณตีสี่ตีห้า เพราะว่านาฬิกาของมือถือนาฬิกาของของของแฟนปลุกตอนตีห้านั่นแหละผมก็เลยลุกออกจากสมาธิแต่ผมก็ยังพุ่งคิดอยู่ตรงกลางหน้าอกนะแต่พอเวลาตอนนี้มองไปกลางหน้าอกอ่ะมันไม่ไม่ไม่รู้สึกตรงกลางหน้าอกแล้วกลางหน้าอกแล้วมันไปรู้สึกเอาตรงกลางกระหม่อม ไปรู้สึกตรงกลางกระหม่อมมันมีอะไรหน่วงหน่วงอยู่ผมก็ดูไปจนเวลาประมาณเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าเนี่ย แฟนไปต่างประเทศกลับมาแล้วกระเป๋าเนี่ยมันอยู่กลางบ้านเขายังไม่ได้เก็บผมก็ว่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บผมก็นั่งโต๊ะกินข้าวอยู่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บมันก็มีเสียงออกมาเสียงหนึ่งบอกว่าใครเป็นผู้เห็นกระเป๋าผมบอกว่าก็ตาไงตาเป็นเห็นผู้เห็นบอกไม่ใช่ ลูกตาก็เป็นสิ่งที่ถูกเห็น นั่นแสดงว่าเขาบอกเขาว่าเป็นคนเห็นแต่เราไม่เห็นเขาหรอกแต่เขาน่ะเห็นเราบอกเฮ้ยนั่นอะไรเขาก็บอกว่า เขาว่าเป็นจิตที่อิสระแล้ว เขาไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่เสร็จปุ๊บเขาก็ระเบิดระเบิดเหมือนพลุระเบิดนะครับแสงแดดประมาณเก้าโมงเช้าเนี่ยจัดจัดแรงๆเจอแสงของที่จิตที่ระเบิดไปเนี่ยสีขาวนวลปกคลุมแล้วเป็นมีเหมือนแสงอะไรยิบระยับทำให้เราแบบตาในมันเห็นผมบอกโอ้โห นั่นความสุขเขาบอกเขาไปแล้วนะเขาไม่อยู่แล้วเขาจบแล้วเขาไปเป็นเขาไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้วเขาบอกเขาจบแล้วเขาก็ขึ้นเลยแล้วเขาก็ดีด ดีดรูปเวทนาสัญญาสังขารออกมาจากละกองอีกแล้วก็ดีดวิญญาณกับผู้รู้ออกมาอีกกองหนึ่งก็ทำให้ผมรู้ว่าอ๋อ สังขารนี่มันไม่ใช่ของเรานี่ว่าแล้วเราจะอยู่ไหมอ่ะ เอ้ยผมไปด้วยเขาบอกไม่ได้คุณยังไปไม่ได้คุณต้องอยู่ก่อน เดี๋ยวว่าคุณอยู่ไปตามวาระที่จิตที่เขาให้อยู่คุณอยู่ไปตามกำหนดที่เขาให้อยู่ก่อนเมื่อครบกำหนดเมื่อไหร่คุณก็ให้ไปแล้วคุณก็ทิ้งไปเลยร่างนี้ไม่ต้องสนใจคุณไม่ต้องกลับมาอีกแล้วโอ้นั่นนะทำให้ผมรู้แล้วพอพอรู้ขนาดนี้นะครับผมไม่ได้ไปแล้วผมก็เหมือนว่าเอ้ย ทำไมเราไม่ได้ไปแล้วเราจะอยู่ยังไงอ่ะเขาบอกอยู่ได้อยู่ไปเถอะอยู่ไปก่อนอืมแล้วผมก็นั่งอึ้งแล้วผมมานึกถึงอาจารย์สอนศักดิ์ที่บอกจิตคือผู้รู้ พอสายๆผมก็ โทรหาประธานบอกมีเบอร์พระอาจารย์สอนศักดิ์ไหม ผมพบจิตตัวผู้รู้เอ้ยตัวผู้รู้ผมพบจิตที่เป็นอิสระแล้วว่าจิตอิสระเป็นยังไงผมอยากจะรายงานให้พระอาจารย์สอนศักดิ์ฟัง จะท่านประธานบอกไม่มีเบอร์มีแต่ไลน์เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะดึงพี่จอกเข้ามาในไลน์กลุ่มในไลน์ของพระอาจารย์แล้วกันแล้วก็โทรไลน์แล้วกันใช้ว่าโทรไลน์โทรนี่สัญญาณก็ขาดขาดหายหายพอดีก็มีโอกาสที่มา วัด นี่เนาะของพระอาจารย์เชาวันที่ห้าเมื่อปีหกเจ็ดมาช่วยพระอาจารย์เชาชักพระขึ้นที่เหลือเสร็จปุ๊บก็ได้มากับ อาจารย์ต่อศักดิ์รายงานให้ฉันฟัง ท่านบอกโอ้โยมโยมจบตั้งแต่ตอนตีสี่แล้วที่จิตมันทะลุขึ้นไปแล้วมันออกประกาศตัวเป็นอิสระนั่นแหละผมบอกผมยังไม่เชื่อตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นนิมิต นิมิตที่มาหลอกผมแต่ผมมามาเจออีกทีตอนเก้าโมงเช้าว่าอ๋อมันจบจริงๆเพราะมันไม่มีแล้ว พอตั้งแต่นั้นมานะผมนอนไม่ได้อยู่สองอาทิตย์ คือหลับไม่ได้เลยอ่ะนอนไม่ได้จิตมันตื่นตลอดมันไม่มีแต่มันไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์ไม่มีความคิดอะไรเลยผมบอกเฮ้ยแล้วผมจะคิดไงผมโทรมาหาพระอาจารย์ต่อแต่ว่าแล้วผมจะต้องทำไงเนี่ยอาจารย์ต่อบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวจะประมาณสักสองอาทิตย์นั่นแหละเดี๋ยวก็กลับมาอืมผมก็กลัวกลัวว่าผมเฮ้ยเรามันไม่มีความคิดอะไรเลยแล้วเราจะอยู่ยังไงจะทำยังไงอะไรเนี้ย ก็ทำนอนก็ไม่ได้นอนมันก็ มันมีความสุขมันไม่หลับอ่ะให้เราลุกขึ้นเราก็ลุกลุกมานั่ง นั่งนั่งสมาธิมั่งเดินไปโน่นนี่มันก็นั่งนอนอยู่เฉยนอนแต่นอนไม่หลับแล้วมันก็ไม่เพลียความแปลกก็คือมันไม่เพลียไม่มันไม่ใช่ว่านอนไม่หลับแล้วจะเพลียไม่เพลียมันก็อยู่ได้แล้วสองอาทิตย์ ไม่ได้นอนเลยนั่นนะครับเนี่ยครับที่มาครับขอบคุณครับ
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีในลักษณะที่ว่า เหมือนกับว่าณปัจจุบันเรามีครูบาอาจารย์ที่ท่านคอยชี้แนะเพราะว่าจริงๆแล้วที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังมาบางบางท่านบอกว่าเอ้าหกเจ็ดปีท่านท่านถึงจะมา พอเจอปัญหาเจอทางแยกจะไปยังไงต่อไปยังไงต่อนะครับ ในการปฏิบัติเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาที่จะให้เข้าถึงท่านในการที่อ่ะติดปุ๊บก็โทรไปหา หรือว่าติดขัดอะไร จะไม่ได้เสียเวลากับเหมือนกับที่ท่าน อาจจะเคยเดินผ่านมาเพราะจริงๆแล้วในการปฏิบัติมันก็จะเจอ ทางแยกที่ตลอดเช่น เรื่องแรกเลยที่หลวงพ่อสรศักดิ์ไปก็คือตั้งแต่ตื่นนอนให้ทำให้ทำตลอดก็คือดูใจเมื่อกี้พระอาจารย์ยันท่านก็บอกว่าให้ดูใจ อยู่ตลอด ดูไปดูไปคือมันอาจจะไม่ต้องใช้รูปแบบเพราะใช้เพราะในชีวิตประจำวันเราต้องทำงานถ้าเราใช้รูปแบบ ไปดูในการเคลื่อนไหวอะไรเราไม่สามารถออกท่าออกทางได้แต่ว่าถ้าดูใจเนี่ย นอนมันก็ดูได้นั่งมันก็ดูได้ แต่ว่าพอดูดูไปปุ๊บบางคนก็ ที่เขาแชร์มานะครับว่า เอามันเกิดความรู้สึกเฉยแล้วมันถูกหรือเปล่ามันก็เฉยมันก็อยู่เฉยมันก็ติดเฉยอยู่จะไปยังไงต่อก็ สอบถามพระอาจารย์ต่อไปท่านก็จะแนะนำให้เราไปให้ถูกทางแล้วมันก็จะเร็วขึ้น เดี๋ยวตอนนี้ให้ทางโยม ที่ฟัง YouTube แล้วเนี่ย ปฏิบัติเนี่ยแล้วทำไมถึงเข้ามา
ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม